โอ้ใจไอ้เจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืมใครคนหนึ่งในใจสักทีสักที ก็ลืมไปว่าลืมยังไงยังคงคิดถึงเธออยู่อย่างนี้ โอ้ใจไอ้เจ้าจึงไม่ลืมไม่ลืมใครคนหนึ่งในใจสักที สักที ต้องใช้น้ำตาเท่าไรลบภาพเธอในใจทำอย่างไร ก็ลืมไปแล้วว่าต้องลืมยังไง โอเคแล้ว ถ้าไม่มาตอนนี้จะทั้งหมดอัลบั้มแล้ว
สวัสดีค่ะ ถ้าลุกขึ้นเต้นได้ลุกเต้นได้นะคะ แต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกแต่งตัวมาแมนหุ่นปานดาราโกสิบหูมาชอบคึกคักแท้น้ออายสั่งว่าอยากอายตอนพ่อนำผู้สาวสั่งว่าอยากอายตอนพ่อนำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นลายแท้น้อ โอ้ ละนา สวัสดีด้วยนะคะกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อยรุ่นใส่แม่สบายรุ่นเปิดหน้าต่างมาพร้อมคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวลอคงสีเย็นเนาะน้องเห็นแล้วอยากหัวลอโอ้พระคุณลูกหลอ ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้ ละนา โอ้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 ลืมหัวสิบลืมหัวสิบโอ้โอ้โอ้ลืมหัวสิบลืมหัวสิบลืมหัวสิบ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 โอ้ โอ้ละนะ ลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบลืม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 หัวสิบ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 
นี่คือสองนักแสดงนำนะคะจากวิมานหนามสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องอิงฟ้าสวัสดีคุณเจฟค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
สวัสดีทุกท่านครับผม สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่มีกิมมิคนิดหน่อย
อ๋อเป็นจริงๆเราตั้งใจครับเราเป็น
เป็น เราอยากให้มันเร้าใจ
ใช่
แม่เขาจะรู้สึกให้มันราบรื่นไปหรือ
และ มันต้องระทึกเหมือนกับหนังของเราเนี่ยแหละครับผม
จริงด้วยขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจคุณเจฟอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ครับผม
ถ้าเรานั่งดูมันจะธรรมดาไปเราก็เลยมีความตื่นเต้นนิดนึง
ครับผม
เพราะว่าเจฟตื่นเต้นแล้วคนข้างล่างตื่นเต้นแล้วพอมองตัดไปอิงฟ้าฝั่งนู้นดูตื่นเต้นมากด้วยนะคะแต่ทุกอย่างก็ผ่านพ้นมาอย่างราบรื่นแต่สิ่งหนึ่งที่พี่เห็นก็คือบนเวทีตั้งแต่มีการปล่อยโปสเตอร์มาแล้วตั้งแต่รู้เรื่องราวแล้ว
ครับผม ครับ
เรายังหาคำตอบไม่ได้ว่าตกลงนี่คือทั้งคู่รักกันในเรื่องแบบรักกันหรือว่ามันคือการเชือดเฉือนหรือว่ามันเป็นอะไรความรักรูปแบบไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
ผมว่ามันเป็น ความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนมากๆคือจริงๆที่เราได้เห็นในโปสเตอร์เนี่ยเราเห็นการโยงกิ่งเนี่ยมันหมายถึงความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนและเรื่องราวที่ซับซ้อนในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงอยากไม่อยากบอกอะไรเลยจนกว่าจะได้ trailer ของมันว่าเรื่องนี้จริงๆเป็นยังไงและความสัมพันธ์ของเราเป็นยังไงด้วย
เราจะได้ดู trailer เลยไหมคะอิงฟ้า
ค่ะ แต่กำลังตกใจอยู่ว่าที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะคะ
ชอบที่ ค่ะ
อาจจะไม่คุ้นชินหรือว่าอาจจะไม่เหมือนกับพวกเราตรงนี้สักเท่าไหร่
ค่ะ ใช
ครับผม
ยิ่งถ้าดูใน
่
trailer ก็คือจะรู้เลยว่าหลังเรื่องนี้พวกเราทุ่มทุนในการแบบว่าสุดตัวเลยสำหรับเรื่องของการแสดงด้วย ก็อยากให้ทุกคนได้ดูใน
ครับผม
trailer ซึ่งวันนี้ค่ะ
ครับ
วันนี้เนาะ
เรามีมาฝาก
วันนี้
วันนี้ถือว่าเป็น World Premiere นะคะสำหรับผู้ที่อยู่ในใช้คำว่าณสถานที่แห่งนี้เอาใหม่
ครับ
สำหรับทุกท่านที่นี่นะคะและก็ทุกคนที่ดูไลฟ์นะคะ คุณเจฟคุณอิงฟ้าค่ะมีแฟนๆติดตามไลฟ์เราอยู่เยอะมากนะคะเน็ตแทบล่มแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะเป็นกลุ่มคนแรกในโลกนะคะที่เราจะได้ดูเป็น
ครับผม
trailer เนาะ
ค่ะ
อย่างยิ่งใหญ่ค่ะแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะเราจะมีตัวอย่างหนังเราก็ต้องปรบมือเนาะ
ครับผม
ขอเสียงปรบมือนะคะกับ trailer วิมานหนามค่ะ วิมานหนามค่ะ มีใครเข้าใจเหมือนปอไหมว่าตอนแรกมันน่าจะเป็นหนังรักกุ๊กกิ๊ก ดูไปสักครึ่งเรื่องแม่ เอาละค่ะทุกคนคะเรามาเจอนักแสดงทุกท่านที่เห็นเมื่อสักครู่ใน trailer นะคะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับคุณเจฟ ซาเตอร์คุณอิงฟ้าวราหะแม่สีดาพัวพิมลค่ะ คุณเก่งหฤษฎ์บัวย้อยและคุณเต้ยพงศกรค่ะ แรงมากเนื้อหาแรงมากและขอเสียงปรบมือให้กับผู้กำกับคนเก่งของเรานะคะคุณบอสนฤเบศกูโนค่ะ และโปรดิวเซอร์หญิงแกร่งของเรานะคะพี่วันวรรณฤดีค่ะ เอาล่ะ มันแรงมาก เข้าใจแล้วที่เจฟไม่สามารถพูดอะไรได้อิงฟ้าไม่สามารถพูดอะไรได้เดี๋ยวเราจะค่อยๆถามแต่ละท่านไปทีละข้อนะคะเอาล่ะบอสค่ะบอส
ครับ
พี่เข้าใจจริงๆวิมานหนามน่าจะเป็นรักแบบเจ้าแง่ไม่งอน
อ่า
เป็นวิมานแต่มีหนามนิดหน่อย
<laughs> นิดหน่อย
ไม่ใช่เลย
นิดหน่อย
ทำไมถึงชื่อวิมานหนามคะ
ครับก็ ถ้าความหมายตรงๆนะครับ ก็คือหนามมันก็คือลูกทุเรียน ก็คือเหมือนเรื่องนี้ก็คือเหมือนแบบว่าสวนทุเรียนที่เป็นเปรียบเหมือนสวงสวรรค์อยู่ในวิมานอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ถ้าความหมายที่ถูกซ่อนอยู่ก็คือหนามอะมันก็คือมีความแหลมคมใช่ไหมครับก็คือเอาไว้ทิ่มแทงเอาไว้ฟาดฟันหรือว่าเอาไว้ปกป้องตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
feeling นั้น
feeling นาน
ครับ
บอสไม่ต้องหันมายิ้มอบอุ่นให้พี่ ทุกคนเห็น trailer แล้วนะคะ คุณบอสเป็นผู้กำกับของเรานะคะ และขอถามพี่วัน พี่วันค่ะแล้วทำไมผู้กำกับเรื่องนี้ต้องเป็นคุณบอสเท่านั้นค่ะ
อ๋อจริงๆจริงๆพี่ว่าพี่และ GDH ไม่ได้เลือกบอสนะแต่เป็นบอสเลือกพี่และ GDH
ค่ะ
เพราะว่าจริงๆไอเดียเนี้ยมันเริ่มต้นมาจากบอสแล้วก็ตั้งแต่สมัยที่บอสทำซีรีส์คือบอสทำซีรีส์ พี่น้องลูกขุนไก่ Side by Side แล้วก็แปลรักฉันด้วยใจเธอ
ค่ะ
พี่ก็พยายามพี่กับพี่เก้งเนี่ยพยายามจะจีบเขาอยู่ตลอดเวลา <laughs> ว่าสนใจทำหนังไหมตอนแรกๆคือบอสเขาดูแบบมุ่งมั่นแนวทางซีรีส์มากก็พยายามจะบอกเขาว่า
ค่ะ
เขามีศักยภาพมากนะอยากให้เขามาทำหนังอยากให้เขามาทำหนังไทยอะไรเงี้ยค่ะจนวันหนึ่งเขาก็มาหาพร้อมกับไอเดียของเรื่องนี้เพราะฉะนั้น โหพวกพี่ก็เชียร์อยู่แล้วเลยอยากสนับสนุนอยากให้บอสได้ทำเต็มที่ตอนแรกก็จะเป็นไอเดียแค่แบบ3หน้า5หน้าอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พัฒนามาด้วยกันเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่เป็นความอินความทุกอย่างที่เราเห็นใน trailer เมื่อกี้มาจาก passion ของตัวบอสล้วนๆเลย
ค่ะจนพัฒนามาเป็นทุกวันนี้นะคะ ที่ใกล้จะเข้าฉาย 22 สิงหาแล้วนะคะ คุณบอสค่ะ และคำถามต่อไปพี่ขออนุญาตถามพี่เจฟ พี่เจฟค่ะ
ครับผม
เรื่องนี้แรงมากตั้งแต่มีการปล่อยโปสเตอร์ในวันแรกๆ แล้วก็มี plan จะเปิดตัวที่เมืองคานส์ด้วย และเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาสดๆร้อนๆเนาะ พอมีการเปิดโปสเตอร์ที่เมืองไทย
ครับผม
กระแสแรงมาก เจฟมีการติดตามกระแสของภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
มีคนทักเข้ามาเต็มเต็มไปเลยครับผมก็ทักมาซื้อทุเรียนจากผม
ด้วยเข้าใจว่าน่าจะเป็นหนังใสๆค่ะ
ครับผม ครับผมก็จริงๆ feedback ดีมากแล้วก็ทุกคนคือพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าคือไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรเพราะว่าด้วยความที่หนังในรูปแบบนี้เราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นแบบ GDH ในรูปแบบที่เข้มข้นความเป็นแบบ thriller อะไรบางอย่างแบบนี้
ค่ะ
บ่อยๆนะ แล้วผมเองก็ ไม่กล้าพูดอะไรกับใครเลย คือผมบล็อกทุกคนไปหมดเลย
ค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่ได้ปลดบล็อกนะ
ถ้าใครโดนเจฟบอกไม่ได้มีเรื่องอะไรเลย
ไม่มีเรื่องอะไร
ไว้เดี๋ยวหนังหลัง 22 สิงหาเรากลับมาเจอกัน
เดี๋ยวเราค่อยคุยกันใหม่เดี๋ยวค่อยมาเป็นเพื่อนกันใหม่ครับผม
นะคะ คือตอนนี้นักแสดงบนเวทีจะสีหน้าอึดอัดมากเพราะทุกคนเลยกระทั่งปอได้รับการบรีฟว่าอย่าพูดเยอะ
ใช่ครับผม
ในเรื่องนี้พูดอะไรไม่ได้เลย
พูดอะไรก็ได้ที่อยู่ใน trailer ที่ดูไปเมื่อกี้
ไม่ได้เลย
ที่ไม่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเลยครับผม
ใช่ดังนั้นเราจะไม่ได้ข้อมูลอะไรนะคะบอกไว้ก่อนนะคะอิงฟ้า
ครับ
พี่ก็จะถามแต่เราก็จะตอบเยอะไม่ได้อยู่ดี
ค่ะ
เมื่อกี้ที่เห็นการฟาดฟันในเรื่องความเข้มข้นนั้นเอาจริงๆมันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์จากทั้งหนังทั้งเรื่องค่ะ
โอ้
เก่งกันไปหมด เก่งกันไปหมดค่ะ
ไม่ถึง1%ค่ะคิดแค่ประมาณ1%ของความเข้มข้นในเรื่องนะคะ ซึ่งจริงเรื่องนี้คือมันจะมีจุดไคลแม็กซ์ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆที่จะทำให้คนดูรู้สึกแบบ
ค่ะ
ยังไม่หมดอีกเหรอยังไม่หมดอีกเหรออย่างเงี้ยตลอดทั้งเรื่องแน่นอนค่ะ อันนี้เป็นเพียงแค่
ค่ะ
ฟ้าคิดว่าน่าจะ 1%ได้
1%
ใช่ค่ะ
นะคะ22 สิงหาเราไปว่ากันอีกทีหนึ่งแม่สีดาคะ
คะ
ค่ะแม่แม่ <laughs> หนูก็จะไม่ถามอะไรแม่มากเดี๋ยวเราจะพูดออกมาเยอะกันเกินไปเนาะแม่
ไม่ต้องถามเยอะค่ะเพราะแม่แสงไม่ได้มา
อ๋อค่ะ
วันนี้แม่แสงดูสวนทุเรียนอยู่
แต่เป็นแม่สีดามานะคะแม่ขาร่วมงานกับน้องๆเอาจริงในณตอนนี้นะเพราะว่าทางน้องเจฟน้องอิงฟ้าดังมากแฟนๆตามติดเยอะมากร่วมงานกับเขาเป็นยังไงบ้างคะแม่
ค่ะ โอ้โหน่ารักทุกคนเลยค่ะแล้วรู้สึกภูมิใจนะคะเรื่องนี้รู้สึกเราเด็กสุดเลยในกองถ่าย เด็กมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
นอกนั้นแก่หมดเลยเนี่ย
หนูก็อยู่ข้างแม่
นะ
จริงค่ะ
ใช่ค่ะ
และยังมีน้องเก่งด้วยเรื่องแรกใช่ไหมคะเรื่องแรกเราเป็นยังไงบ้างร่วมงานกับทุกท่านเลยอะลูก
ครับ ตื่นเต้นครับ ครับ
เก่งก็ไม่กล้าพูดอะไรเลยเหมือนกันนะคะ
ใช่ใช่
ก็เป็นการคุยขิงขา
ครับ
เนาะเราแอบเมาส์อะไรนิดนึงได้ไหม
แอบเมาส์เหรอครับ
นะ
ก็
เราเต้ยมองอย่างนี้
ในกองอาหารอร่อยมากครับ ใช่
เราต้องปรบมือดังๆให้กับโปรดิวเซอร์ค่ะ
ครับ
อาหารอร่อยเนี่ยค่ะเราจะขิงข่ากันประมาณนี้ลิปไมค์เร็วลูกเดี๋ยวเราเผลอโป๊ะเรื่องขึ้นมาเต้ย
ครับ
ในส่วนของเต้ยคืออยู่แต่ในสวนทุเรียนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อยู่ในสวนทุเรียนเลย ก่อนอื่นผมขอขอบคุณ GDH ก่อนนะครับ ที่ให้ผมได้มีโอกาสเข้าร่วมโปรเจกต์นี้ ซึ่ง เกินคาดมากๆ เกินฝันผมมากๆ แล้วมันก็เห็นทุกคนเห็นบ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ คือ เขาไปเซตเอานะครับ คือตอนแรกไม่มีเลย แล้วก็หาทำเลที่มันแบบสวยมากๆ บนสวนทุเรียนที่มันแบบ ถ้าทุกคนเห็นในหนังแล้วจะ ประทับใจครับ
เนาะ
ผมเองก็ไปเรียนรู้วิธีการปลูกทุเรียน แล้วก็ไปเวิร์กช็อปต่างๆ นักแสดงทุกคนเวิร์กช็อปกันหนักมาก อยากให้ทุกคนได้ดูกันจริงๆครับ
ค่ะเป็นภาพยนตร์ที่ mood tone ทุกอย่างสวยงามลงตัวไปหมดนะคะทีนี้มันมีตอนหนึ่งที่มีประโยคนึงอันนี้พี่โอปอลกลับไปที่พี่บอสค่ะมันมีประโยคที่เขาบอกว่าแรงบันดาลใจจากความไม่เท่าเทียม บอสเล่าให้ฟังได้ไหมว่าไอ้ประโยคนี้มันมายังไงคะ
ครับก็จุดเริ่มต้นของไอเดียครับที่เข้าไปคุยกับพี่วันพี่เก้งใช่ไหมครับก็บอได้ไอเดียมาจากว่าอินแล้วก็รู้สึกมีอารมณ์ร่วมกับเรื่องของกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่กำลังจะเกิดขึ้นในไทยเนี่ยครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เกิดไอเดียนี้เป็นแรงบันดาลใจครับแต่ว่าพอทำบทไปเรื่อยๆอ่ะมันก็เจอประเด็นไม่เท่าเทียมหลากหลายที่เราก็อินเพิ่มขึ้นอีกทำให้หนังเรื่องนี้ก็คือมีแรงบันดาลใจเรื่องของความไม่เท่าเทียมเนี่ยมีหลายประเด็นเหมือนกันก็รอติดตามดู
เดี๋ยวเรารอติดตามกันนะคะสุดท้ายนะคะขออนุญาตน้องเจฟและน้องอิงฟ้าเป็นตัวแทนฝากภาพยนตร์เรื่องนี้สักเล็กน้อยค่ะ
ครับ
ครับผมก็ผมอยากจะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งแล้วกันกับ GDH แล้วก็ ทีมงานพี่ทุกคนนะครับผมแล้วก็วันนี้มีพี่ตั้งไม่ได้มาเนาะที่เป็นตากล้องของเราขออนุญาตพูดคำหยาบคายสักนิดนึงเขาพิมพ์คุยกับผมเขาบอกว่ากูได้นอนหลับเต็มตื่นแล้ว หลังจากผ่านเวลามาผมก็เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะนอนหลับเต็มตื่นกันหลังจากจบผลงานชิ้นนี้เพราะว่าทุกคนแบบทุ่มเทกันมากๆ ไม่ว่าในบทที่มันแบบไปต่อเรื่อยๆความเข้มข้นของบทที่แบบโหกว่าเราจะพาตัวเองไปจนถึงจุดนั้น หรือว่ากว่าพี่บอสจะพาเราไปจนถึงจุดนั้นมันเข้มข้นจริง ๆ แล้วก็เดาอะไรไม่ได้เลย แล้วมันก็มีความลึกในทุกๆตอนทุกๆซีนจริง ๆ ก็อยากฝากหนังเรื่องนี้นะครับผมนะฮะวิมานหนามหรือ Paradise of Thorns นะครับผม22 สิงหานี้ในโรงภาพยนตร์ครับ
ขอบคุณคุณเจฟค่ะ คุณอิงฟ้าค่ะ
ก็ อยากจะขอบคุณเช่นเดียวกันนะคะ เหมือนที่เจฟขอบคุณเลย ไม่ว่าจะเป็นทางค่าย GDH นะคะ แล้วก็รวมถึงพี่บอสทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังทุกๆคนเลยนะคะ คือจะบอกว่าเรื่องนี้ฟ้าให้เป็นเรื่องที่ จะใช้คำว่าแบบบ้าที่สุดเลยอะตั้งแต่เราเล่นมาในปีนี้นะคะ แล้วก็รู้สึกว่า ทุกตัวละครที่ได้เล่นในเรื่องนี้อะค่ะ เรารู้สึกเหมือนเราเจอกันด้วยความแบบมันไม่มีความบังเอิญอะแล้วทุกคนเล่นเราลืมความเป็นเจฟ ลืมความเป็นพี่เต้ยพี่น้องเก่งหรือว่าแม่สีดาไปเลย แล้วก็อยากจะพาทุกคนเข้าไปอยู่ในโลกของ The Paradise of Thorns นะคะ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเพราะว่ามันไม่ได้แค่นำเสนอเรื่องของความสนุกหรือว่าอารมณ์อย่างเดียวในเรื่องของการถ่ายทอดการแสดง แต่ว่ามันตีแผ่อะไรหลายอย่างที่บนโลกเราใบนี้เพราะว่ามันมีโมเมนต์แบบนี้เกิดขึ้นจริง แต่แค่ยังไม่เคยมีที่ไหนที่เอามาตีแผ่ในรูปของภาพรูปแบบภาพยนตร์มาก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็เชื่อว่า เรื่องนี้จะไปได้ไกลมากๆฟ้าก็หวังว่าสิ่งที่ทุกคนตั้งใจไป ทุกคนก็จะได้ดูคนที่คุ้มที่สุดก็คงจะไม่พ้นคนดูอีกเช่นเดียวกัน แต่ว่าสิ่งสำคัญในวันที่ 22 สิงหาคมนี้นะคะ ฝากทุกคนเข้าไปดูแต่ว่าอย่าไปคนเดียว เพราะว่าถ้าคุณไปคนเดียว คุณจะคุยกับใครไม่รู้เรื่องแน่นอน อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าชีวิตคุณไม่เคยเป็นผู้เลือกมาก่อน เพราะว่าในเรื่องนี้ถ้าคุณได้เข้าไปดูแล้ว คุณจะมีสิทธิ์เลือกต้องเลือกสักทางหนึ่งค่ะ ฝากไว้ด้วยค่ะ
และนี่คือผู้กำกับโปรดิวเซอร์และทีมงานนักแสดงจากวิมานหนามค่ะ